พิ้งกี้ สาวิกาเคลื่อนไหวล่าสุด หลังโดนลือซุ่มคบ พระเอกยุค Y2K ตุ้ยธีรภัทร์กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหลังจากที่เพจเจมอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าพร้อมไปต่อไหม สถานีต่อไปนางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะ เล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊งปิ๊ง โดยชาวเน็ตหลายๆคนก็แห่โยงไปที่นางเอกสาวตาคมอย่างพิ้งกี้ สาวิกา ส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ตกไปที่ตุ้ยธีรภัทร์ทำเอาหวยไปออกที่พิ้งกี้ ตุ้ยธีรภัทร์ที่โดนโยง ซุ่มคบอยู่บ้านเดียวกัน พร้อมทั้งเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันจริงๆ ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวของพิ้งกี้ สาวิกา หลังโดนลือ ซุ่มคบตุ้ยธีรภัทร์โดยพิ้งกี้ได้ออกมาโพสต์คลิปในช่อง TikTok พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ท้องฟ้าทะเลสายลม #พิ้งกี้สาวิกา #TikTok Creator #TikTok บันเทิง ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ